สบายดีพี่น้องป้องปาย สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีมื้อบุญบ้านนาโมงเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีป้าดุล สบายดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ความคิดผู้เฒ่าในตาโบราณ
พี่น้องเอ้ย ล่าสุดบ้านนาโมงกับ จักสิงานศพ จักสิงานบุญ จักสิตั้งกองบุญ
สวัสดีค่ะ
จักอีหยัง มื้อเช้านี่ก็ตั้งใจว่าสิเฮ็ดพาข้าววันศีล 8 มาให้พ่อให้แม่กิน ก็บ่ได้เมือ ตอนเพลว่าสิเฮ็ดพาข้าวเมืออีกก็บ่ได้เมือ ตอนเช้านี่คันขะน้อยเมานี่ก็บ่ได้เฮ็ดพาข้าวก็แล้ว
โอ้ย คนนั้นก็จะมาเอาไปทำไมเยอะขนาด
ว่ามันว่าบ่ได้เด้เว้ย หัวสั่นแงกไปจะมาใส่บาตรมันก็บ่ได้บุญคือเก่าแล้ว มันง่วงนอน
ได้
มีคนเสียชีวิตพี่น้องอยู่ในบ้านเมื่อคืนนี่ 2 ทุ่ม บุญในผ้าป่าก็บุญก็บุญ งานก็งานมานี่ โอ้ย อุกอ่างเอา มาเด้อพี่น้อง บ้านใกล้เฮือนเคียง มากินข้าวปุ้นเด้อ
มาซอย
มาซอยหั่นซอยซอย
ซอยหน่อยเด้อค่ะ
ไผมาซ้าก็บ่ได้กินเด้อซี้น เพราะว่าเอาซี้นแค่ 500 ปีนี้เนาะ สาวเอื้อยกำลังซอยผักซอยหญ้า
มีสองคมแบบนี้กับสนิมก็เลย
เป็นไงเอื้อย เขาอยู่ขวนมีดอานะ
ก็โออยู่นะคะ สำหรับผักนะคะ
ไปหั่นผักหั่นหยังนั่นแหละ
อย่างอื่นยังไม่รู้โอนะ ไม่รู้
จะสิงานบุญ จะสิงาน โอ้ย ปวดสมอง มา มา บักหน่อยไปยังนะ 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 สบายดีป้าดุล
และแล้ว
นี่ก็มาเทผีอะ น้ำแข็งนะ น้ำแข็งพร้อม แต่เครื่องดื่มยังบ่มีเลย คุณป้าเอ้ย คุณป้า คุณป้า คุณป้าใจดีเรา ได้ดูคลิปหนูอยู่บ่ จัดมาให้ลูกให้หลานหน่อยเด้อ จักสามแก๊สนี่ โอ้ ง่ายคุ้มๆ มามีมาเทพี่ เปิดมันเฮ้ย เอาลงมาจากกระสอบนั่นแหละ เอาลงเบิดกระสอบนั่นแหละ บ่ต้องเทใส่ บ่ออกจากกระสอบดอก เออ เอามานอนลงตีมันนั่นน่ะ บ่ได้ก็ได้ ถ้ามันเอามาสองสอบน่ะพอดีเนาะ กระสอบเท่าไหร่เนาะ 70 ฮะ บ้ากระสอบ เอารถไปเก็บแล้วก็เปิ้นหดทางวัยรุ่นเฮา ก็จะได้เปิดเพลงนี่ หดทางแล้วก็เปิดเพลงไปนำนี่ สอบ่ มื้อนี้มื้อบุญ
ฟัง
ไม่มีใครอยากตายจ้า
มีไผอยากเป็นอยากตายพี่น้องเอ้ยบ่มีไผอยากฮู้ว่า
แต่มันเลือกไม่ได้
ฮู้แต่มื้อเกิดบ่ฮู้มื้อตาย
ไม่เกิดกับพ่อแม่บอกที่เราของหัว
มื้อตายแค้นคออย่ามาบาดย่างตื่นมาเช้าเห็นหน้าจังว่าย่างเพราะฉะนั้นมีหยังก็กินไปโลด มีเงินก็ใช้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งมาให้แม่น้องเทียนใช้นำ
อยากได้ยังซื้อเด้อค่ะ อยากกินยังกินค่ะ
คุณป้า
ทำบุญทำไปค่ะ
คุณป้าได้เบิ่งคลิปหนูอยู่บ่ตามมานี่บุญเด้อ บักน้อยบ่ได้สอน เฮ็ดหยังน้อย เข็มฉีดยาบ่นั่นน่ะ ฮะ ไปใส่ให้ประเทศเบิ่งหน่อย บังคับขายขนมบ่ ฮะ บังคับขายขนม
ใครอยากว่ายังก็ว่าเด้อค่ะ ตอนห้าซ่านี่ อันถ้าค้าข้อกัด
แต่ตอนนั้นสิได้เป็นขี้ตุ่มให้เอ้ย
เบิ่งกับข้อแห้งเด้อค่ะบ่ได้เบิ่งค่ะ
น้ำพอจะเล็ดจะเล็ด
หน้าที่หนึ่งคือมีหน้าที่หัก
เปิดกอกตัวนี้ไปบ่ได้บ่
ได้
ได้นะ ค่าไฟเข้าไปขึ้นอีก
ได้หาค่าไฟ
ครับ
ไป
ค่าไฟก็มื้อเดียวเปิดตอนมันทันลงมานี่
เห็นนะป้าประธานมันด่าหัวอีก กูบ่อยากให้เสียค่าไฟหลายแล้วกูจึงให้เปิดอยู่นี่บักหลาย เฮ้ยเอื้อ
บ่คันใส่ท่อ18นัวมันออกแห้งไส
นี่ซอยยังใส่เอื้อย
ข้าว
อ้าว
ท่อเช้าเฮ้ยโหลดเช้ามันสิออกแห้งบ่มันมีแรงดัน
มันน้อยมันใหญ่
แม่นบ่ในสวนตัวนั้นน่ะออกบ่แห้งๆนี่ ท่อ18
ปกตินี่ก็ป่วย 2-3 คนพี่น้องแต่บัดนี้ลาวบ่ได้ลาวแล้วก็ไปๆมาๆแม่ใหญ่
ว่า
แม่มังงอนนี่สิได้เมือทางนั้นนะแม่มังงอนนี่เขาจะพี่ลงป่าเลย
อืม
แม่มังงอนมึงบ่ได้สอกูก็หลีกไปแค่นั้นแหละ
เอ้าก็ย่างสิเด้ ย่างไปเอารถอยู่เฮือนนั่นแหละแล้วก็ขึ้นนะจ๊ะ
ใส่กับบ่เรื่องอะไรแล้วก็จอดเนาะ ย่างละทงมา วัยรุ่นกำลังหดทางพี่น้องเอ้ยเตรียมตีแมลงซุมเฮาเนี่ย
อ่ะเบิดแล้วติ
หั่นถั่วหั่นผักถั่วกับถั่วจากสวน ซี้นซุมเฮาก็ไว้ใส่ผ้าขาวมื้ออื่นพู้นละ
ใส่ละลายเด้อ เขาเหยียบมันแล้วมันก็ไปเด้อ
ว่าอยู่ว่าอยู่
หั่นเฉียงๆหน่อยมันจะงาม ก็อย่าบางมากมันสิคันบางมากก็บ่แซ่บอีกได้ เอามาประเทศในจอกหนึ่งจอก10 บาทบ่ จอกเท่าไหร่ฮะ ฮะ มาทำขายจอกเท่าไหร่ เอาไม้ปะแตงนะไม่ได้ปะแตงขอซื้อนะ ปะแตงเมาสองจอก ฮะ เอาเร็วเร็ว เพื่อนเจี๊ยแสดงพนักงานงูงี้ท่านะบ่
ทานแล้วจะลงไปกินเที่ยงนะ
แม่เจ๊ตาแดดก็มาเถอะเด้อเนาะ
มาแต่เด้อกับเบิดแต่เด้อ ไอ้ติง ถ้าจะว่าสิลงไปเอาน้ำขับพูดนะ ไอ้ติง
มันเบิดแล้วเมื่อคืนน่ะ
เบิดเมื่อคืนนี่นะ
ไปลงไปเอานะแม่
สิบ่เบิดแล้วมันก็ห่อให้เขามางัวแน่ห่อให้ซีกับพ่อแม่แน่
ลงไปหากินน้ำไก่แล้ว
เรื่อยป้านางก็พูดลงมากินเลย
เอาอีนาย ลงไปเอากับมาลง เดี๋ยวเผาให้ดอกหน้าก่อนนี่
โอ้ยอายยังสิพาต้มสอกต้มแซ่
จากยามได้
เยี่ยมแน่นค่ะไฟเตาเตะ ไอ้ยังแตะ
เอาออกนะฐานเตะไปแล้วแล้วเปื้อนนั่นอันนี้เบิด
อืม
บ่แซ่ แซ่มันสิซ้ำ
ไปตามพอ
หามันเบิดรถทั่วนะ
มันดูเจ
ตอนที่ง่ายนี่
นั่นแหละประมาณนั้นแหละเอ้ย ผู้ใดไปกินเฮือนเขาไว้ก็เตรียมไว้โลดมันก็สิมากินคืน
เฮ้เฮ้เฮ้
จนแม่น้องเท็นปีนี้บ่ได้ตูดไผจ้า
อาจจะลูกระเบิด
ค่ะแต่ลูกระเบิดลูกปืนใหญ่ ก็เลยบ่ได้ไปตูดไผ ก็เลยบ่ ก็เลยบ่ได้ย่านว่าไผสิมากินเฮามื้อนี้นะ
บุญที่สว่างนี่เพิ่นสิล่อเออ
โอ้ย
บุญนาบ่อีกคือ
ข้าแม่นอันบ่ได้ค่าลูกปืนใหญ่นะนะบ่ที่สว่าง
นาบ่ได้เงินหน่อย
นาห้อยปัง นาหัวค่ำ สามงานเอ้า มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ ก็บ่ได้ส่วนไผเนาะ
มาชวนหน่อยมากิน
มันก็มาละโมงพุ่นแหล้วมื้อนี้ เบิ่งสิแกล้งส่วนมากินข้าวปุ้นเด้อใช่ไหม
ชวนแม่เราก็มาชวน
ไอ้หมอหมอตกมาเปียก
เอาใส่หม้อกลางๆ หั่นแหละ นั่นน่ะ สองหม้อ หม้อตรงนั้นดิ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเตรียมโตเมืองานเฮือนดีก่อน